ดีด้วยครับผมนะแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE โอ้โห นี่มากับแว่นหล่อๆเท่ๆเลยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์จากแว่นดีๆด้วยแล้วกันนะครับ ห้างแว่นวัดยาง <laughs> อ่ะกระเซ้าเย้าแย่กันไปนะครับ อ่ะ วันนี้เรามากันด้วยเจ้า Zoom G สาม X กันนะครับ โอ้โห X ด้วยนะครับ อ่ะที่จโบก็ตั้งเสียงมาให้แล้วนะ เป็นเสียง clean ก่อนเลย โอ้โห มี delay ด้วยนะครับ อ่ะ นะครับ ต่อมาเป็นเสียงอะไรเอ่ย โอ้โห เสียงดีนะเนี่ย ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ บอกได้เลยว่า นะครับ ทุกตัวแหละครับนะ พี่โบปรับเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ เสียงดีแน่นอน <laughs> ต่อมานะครับ เป็นอะไรเอ่ย โอ้โห เสียงแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากโซโล่ ซูมสมัยนี้ทำออกมาได้ดีมากๆ ผมบอกได้เลยนะครับนะ ใครที่แบบว่ากำลังมองหาเอฟเฟกต์อยู่นะครับ เดี๋ยวนี้มันทำมาเพื่ออะไร เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ใช้หรือ user เนี่ยได้เปรียบเลย เพราะว่าอะไร แต่ละค่าย แต่ละแบรนด์ทำออกมาเพื่อแข่งกัน ใครดีก็อยู่รอดนะครับ ใครดีก็ได้ครอบครองตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผู้บริโภคเนี่ยนะครับ เตรียมเงินไปซื้ออย่างเดียวนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะ ตรงชิปการประมวลผลอะไรพวกนี้เขาแข่งกันเองนะครับ และที่สำคัญคือแต่ละแบรนด์ทำออกมานี่เรียกว่า ในราคานี้อะไรประมาณเนี้ยคือต้องเอาชนะคู่แข่งให้ได้ประมาณนั้นเลยนะครับอ้าวโหไม่ธรรมดานะเพราะว่าก่อนซูมเนี่ยบอกตรงว่า อาจจะนะใช้คำว่าอาจจะในความคิดผมอาจจะเป็นรองในเรื่องของหัวแอมกับ Line Six หรือเอ่อ modulation ของ Boss แต่มาปัจจุบันนี้นะครับซูมนี่เขาเรียกว่าพัฒนามากๆนะครับ เรียกว่า เห็นไหมถ้าหลับตาฟังถ้าไม่ให้เห็นเอฟเฟกต์คุณทายไม่ถูกเลยว่าเอฟเฟกต์อะไร ถูกไหมอ่าเนี่ยครับนี่คือการพัฒนานะครับนะทำให้ user อย่างพวกเราเนี่ยนะครับได้ใช้ของดี อ่าแล้วก็ตั้งให้ไว้ประมาณนี้ คือมันมีเยอะมากนะครับ เราสามารถจะใช้เป็นแบบก้อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น preset อย่างนี้ แต่ผมแนะนำนะ แนะนำนะครับ ถ้าเล่นเป็น multi effect นะครับ แน่นอนนะครับ คุณก็ต้องเล่นเป็น preset อยู่แล้วนะครับ preset นะครับ อ่า คุณก็แค่กดนะครับ กด อ่า ตรงนี้ปุ่มที่หนึ่งค้างไว้นะครับ แค่นั้นเองครับนะ มันก็จะเปลี่ยนสลับไปมาเป็นก้อนหรือว่าเป็น preset นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำนะ ไม่แนะนำเป็น preset อ่ะ จะจะง่าย คือ user ใช้งานได้สะดวกนะครับ นะ มีเสียงเยอะแยะ แล้วใช้งานง่ายด้วยนะครับนะ ใช้งานง่ายด้วยนะตัวนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ คือเห็นตัวเล็กๆแค่นี้แต่ volume โคตรดัง เอาบอกตรงนะครับ volume นี่ดีคือเรียกว่า เลเวลของเขาเนี่ย โอ้โหแบบสะใจเลยอะก็หึมเลยนะครับ แล้วก็ดูได้เลยนะครับในที่ global นะครับ แล้วก็เลือกเป็น master volume นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า แจ๋วเลยนะครับ มีการเลือก output ได้ด้วยครับ เป็น combo เป็น stack เป็น stack front หรือว่าเป็น direct ก็ได้ อ่านี่เป็นแบบ direct อ่ะเดี๋ยวลองเลือก direct แล้วเล่นให้ดูนะครับ อ่าแป๊บนึงนะฮะ อ่า เป็นแบบ direct เสียงก็จะออกแบบว่าชัดเจน ทุกตัวทุกตัวทุก multi effect นะผมจะตั้งเป็น direct นะครับ direct หมดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ เวลาต่อเข้าหน้าตู้นะครับ คุณก็ได้เสียงตามนี้เลยมาตรฐาน สอง เวลาคุณต่อเข้า sound card หรือคอมพิวเตอร์ คุณก็ได้เสียงแบบหน้าตู้นี้เลยนะครับ คือ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเยอะเลยนะครับ หรือแทบจะไม่ต้องแต่งเลยเหมือนกันนะครับ เหมือนกับพวกนี้เลย นะครับ ผมก็จะตั้งเป็นเอ่อเป็นพวกอ่า to direct เลยนะครับ ก็คือ to mixer to direct อะไรพวกนี้ว่าเวลาสามด้วย เวลาคุณไปเข้า mixer คือเล่นได้เลยเสียงแบบนี้เลยนี่ครับ เนี่ยแต่ว่ามันมีโหมดให้เราเลือกนะ เราเราก็ปรับเอาว่า เราชอบเสียงไหน การปรับตรงนี้ไหมไม่มีกฎตายตัวนะครับ มันอยู่ที่เราจะ คุณอาจจะชอบเสียงแบบนี้นะครับ โดยไม่ต้องสนใจว่ามันจะต่อจากอะไรก็ได้นะครับ มันเป็นการคัดย่านพวก อี คิว หรือเติม cab sim อะไรก็ว่าไปประมาณนั้นนะครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับนะเดี๋ยวผมตั้งไว้เป็น Direct แล้วกันเนาะอ่านะครับจะเพื่อจะง่ายนะครับเพื่อง่ายในการใช้งานเนาะอ่าโอเคก็ประมาณนี้แหละครับนะประมาณนี้เพราะว่า ตัวนี้จริงๆแล้วปรับไม่ยากเลยนะครับนะปรับไม่ยากเลยนะอ่าแค่กดอ่านี้ค้างไว้แล้วก็เข้าไปปรับได้เลยนะครับนะผมปรับแป๊บเดียวนะทุกเอฟเฟกต์นะผ่านมือผมหมดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ อ่าโอเคฝากร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะซื้อขายกีตาร์เอฟเฟกต์เชิญร้านนี้ได้เลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดเราส่งให้ สามถึงสี่ วันอย่างต่ำนะครับอยู่ภาคเหนือภาคกลาง หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเพราะว่าเราอยู่พิษณุโลกนะอยู่ในโซนของอ่าภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับก็จะ ประมาณนี้เวลาส่งเนาะอ่าร้อยเอ็ดนะ ร้อยเอ็ดอุบลศรีสะเกษหนองคายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามถึงสี่ วันนะครับปกติเลยเคอรี่ เจ แอน ที แฟลชเอ็กเพรสอะไรก็แล้วแต่นะครับ คืออ่าจะส่งกันวันประมาณนี้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงเนาะอ่าเหมือนกันอ่าโอเคนะครับใครอยากได้อะไรก็อย่าลืมกันนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนแลก turn ได้หมดนะครับกีตาร์มา turn เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ turn กีตาร์เอฟเฟกต์ turn หัวแอมหัวแอมมา turn เอฟเฟกต์ ทูแอมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยลองมาคุยกันเนาะถ่ายรูปชัดๆนะครับวิธีการ turn ของถ่ายรูปของชัดๆทุกมุมนะครับสว่างๆมาเนาะอ่าแล้วก็ถามมาได้เลยพี่ตัวนี้รับเท่าไหร่ตัวนี้ turn เท่าไหร่อะไรเงี้ยเออเนาะถามได้อ่ะโอเคนะครับรีวิวกันประมาณนี้แล้วกันนะเสียงดีเสียงดีเลยตัวนี้ คือเขาเรียกว่าให้คะแนนความ feeling นะ feeling เนี่ยโอ้โหให้ให้เก้าเต็มสิบเลย feeling ดีมากเลยใช้ได้ จะพูดสิบ สิบมันก็จะเวอร์ไปใช่ไหมเออให้เก้าเต็มสิบเลยนะครับตัวนี้ feeling ของแอมนะ ดีมากๆจัดไปครับผม